สวัสดีครับพี่ๆใครเข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิก มีทางเพจด้วยเพจสุปกรณ์คลาสสิกนะครับก็เป็นเผยแพร่บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปพระเก่าแล้วก็คลิปที่ลง YouTube ก็จะเอาไปลงในเพจด้วยก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับเป็นกำลังแรงใจร่วมกัน วันนี้ได้วัตถุมงคลมาก็ถือได้ว่าเข้ากับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเนี่ยสถานการณ์เปราะบางเนาะในแถบชายแดนนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่เป็นขวัญใจนะครับที่ ทหารตำรวจแถบชายแดนนั้นให้ความเคารพและศรัทธา นี่คือเป็นเหรียญตะกรุดครับเป็นชุดเหรียญตะกรุดของหลวงพ่อสุพัฒน์ เตชะพโลแห่งวัดป่าประชานิมิตร จังหวัดอุบลราชธานีชุดเหรียญตะกรุดนะครับสำหรับทหารสำหรับตำรวจสายเหนียวพูดง่ายๆนะครับสายเหนียวอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับต้องใช้วิจารณญาณเนาะ สำหรับหลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโลนี้ท่านเป็นลูกศิษย์เป็นศิษย์เอกศิษย์เอกของหลวงปู่เจียม แห่งวัดอินทราสุการามจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นศิษย์เอกเลยเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดผู้ได้เรียนร่ำเรียนวิชาสืบทอดวิชาทำตะกรุดคู่ พร้อมเหรียญ ของหลวงปู่เจียมและเป็นแม่งานคนสำคัญที่ได้สร้างตะกรุดคู่อันลือลั่นรุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ของหลวงปู่เจียมอีกด้วย ก็คือหลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโรครับ ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังดำรงธาตุขันอยู่ ยังทำวัตถุมงคลให้ เหล่าทหารหรือเหล่าศิษยานุศิษย์นั้น ได้ไปปกป้องคุ้มครองตัวเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ที่ผมได้มาวันนี้ก็จะเป็นเหรียญประสบรุ่นประสบการณ์นะรุ่นประสบการณ์ของท่านก็คือเป็นรุ่นมังกรคู่นะครับรุ่นมังกรคู่ เป็นรุ่นมังกรคู่นะครับนี่ หลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโลนะครับรุ่นมังกรคู่จะเป็นชุดตะกรุดนะครับ รุ่นนี้ประสบการณ์เนี่ยมันจะมีเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าผมก็ไม่ได้เห็นกับตานะแต่ว่าเวลาเช่าหาพระกันก็จะมาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังว่ารุ่นนี้ดียังไงเด่นยังไง เขาบอกว่ารุ่นนี้วัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันยิงกันนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ยิงไล่หลังกันมาเลยนะครับได้ยินแต่เสียงสับปืนนะ ต้องสับสับปืนเนี่ยสับนกปืนดังแชะแชะแชะมานะครับปืนไม่ออก เนี่ยรุ่นมังกร วัยรุ่นอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะตอนนั้น ก็เลยเป็นที่ฮือฮากันว่าแขวนพระอะไรนะครับ จนในเล่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานของรุ่นนี้ก็คือเหรียญมังกร เป็นเหรียญมังกรนะครับ เหรียญมังกรทำเป็นเหรียญมังกรคู่ โค้งขึ้นมานะครับนี่ หลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโลครับ นี่ครับนี่ก็คือตะกรุดคู่เนาะทำเลียนแบบอาจารย์ของท่านคือหลวงปู่เจียมแห่งวัดอินทราสุการาม นี่ครับ สวยงามนะครับ เป็นตะกรุดคู่นะได้มาสามเหรียญเฉพาะ ชุดประสบการณ์เนาะ เฉพาะชุดพระประสบการณ์เหรียญมังกรเนี่ยได้มาสามเหรียญสามชุด สวยงามนะครับ สายทหารเขารู้กันดีนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับ นี่ละช่วงปะทะกันปีห้าสี่เนาะชายแดนกัมพูชาไทยกัมพูชาเนี่ย ห้อยติดตัวแทบทุกคนนะครับ เหล่าทหารทหาร นี่ครับ สายเหนียวของแท้ครับ นี่ สวยงามมากนะครับ และที่มาคู่กันก็คือเป็นรุ่นนี้ครับรุ่นฝ่ามือ หลังฝ่ามือนี่ก็รุ่นประสบการณ์ปีห้าสี่ นะครับเหรียญรุ่นนี้ออกปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เหรียญรุ่นนี้รุ่นประสบการณ์ปีห้าสี่นะรบกับเขมรปีห้าสี่ พูดได้ง่ายพระเครื่องของท่านมีประสบการณ์หมดนั่นแหละนะครับเพราะว่าเป็น วัตถุมงคลที่มีคนใช้จริงๆห้อยจริงๆพกพาอาราธนาติดตัวก็เกิดประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่ครับ เผื่อจะมีพี่ๆที่ชื่นชอบและสนใจนะครับสำหรับชุดนี้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยสามารถทักกันเข้ามาได้ ชุดนี้รับประกันแท้ทุกเหรียญทุกชุดนะครับ รับประกันแท้เก๊ขึ้นเงินเต็มจำนวนนะครับพี่ๆนะครับโอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ